คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงห้ามลอกเลียนแบบ
ป๊อกหั้นรู้จักบ่
ป๊อกเราป๊อกเด้
แม่น
สร้างว่าเดี๋ยวบ่เคยพอจักเที่ยเด้พี่น้องบัดนี้
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะเราก็สิพามาอ่ามาแกล้งพ่อหรือมาแกล้งพ่อนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็แบบ ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่เลาเลิกกันมานะคะ ก็ยังบ่ทันได้เห็นเลาแบบมีแฟนใหม่หรือจั่งใดเลย ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเลาอะเป็น <laughs> เลาเป็น กะเทยบ่ซั้นเดะหรือเลามักเลามักผู้ชายหรือเลามักผู้หญิงซั้นดอกตอนนี้ ก็ยังสงสัยอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าก็สิมาแกล้ง สิมามอมเหล้าเลานะคะ <laughs> อยากรู้ว่ายามเลาเมาแล้วเลาสิเป็นแนวใดซั้นดอกว่า อ่า ทุกคนก็มารอลุ้นกันนะคะว่าพ่อนะคะเลาสิอ่า เลาสิมัก ผู้หญิงหรือผู้ชายเลาสิเป็น แนวใดนะคะเดี๋ยวทุกคนไปเราไป หาพ่อกันเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นพ่อแล้วนะคะ เลานอนอยู่อู่อยู่เราจะไป อ่า ถามเลากันนะคะ จุ๊บอึบเอะ
โอ้ย
เอา บ่ได้ไปลำบ่พ่อ
สิไปล่ำจังได้งานก็ยกเลิกเบิดแล้วสงกรานต์ก็ยกเลิก แต่ขนาดแต่งตัวแต่งหน้าสิขึ้นฮ้านแล้วเขาก็ยังมายกเลิกเนาะ สิไปเฮ็ดจังไดหาอยู่กินยกเลิกโอ้ยคิดต่อเงินว่าสิได้ล่ำใส่สงกรานต์ว่าสิได้เงิน บ่ได้ดอกบ่มี แม่มันเซ็งเด้ซีเรียสเนาะเปกเหล้าแม่งซะว่า
บ่เป็นตาเหลือโตนแท้ เอาอีหลีบ่ล่ะเดี๋ยวล่ะเลี้ยงนี่
อีหลีติ
<laughs> เอาอีหลีล่ะนี่
โอ้ย ซื้อเลี้ยงอีหลีอะ
บ่เลี้ยงเหล้า
ว่าเอาเรื่องเรา
สู่ขาดใจนะคะ <laughs>
แม่นบ่มาจัดมาให้พอสุดเหมือนกันนะ
โอเค เริ่มเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อ่าไปซื้อ วัตถุดงวัตถุดิบทุกอย่างที่จะมา แกล้งพ่อแล้วนะคะ โอเค เบิ่งทุกคนเบิ่ง <laughs> ทุกคนอย่าบอกพ่อนะคะเราก็สิเตรียมตัวแกล้งเดี๋ยวเราจะเอิ้นพ่อมานะคะ ตอนนี้นะคะบ่รู้ว่าพ่อไปไสเดี๋ยวลองเอิ้นเลาเบิ่งนะคะ พ่อ พ่อแม่
เอาล่ะเตี๋ย
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
เอ้าเราอีหยังนี่คือเป็นจังซี่
แนวแซ่บตัวนั้นบ่บอกดอกว่าเราอีหยังแนวแซ่บ
ฮะ โอ้ยมันหอดบักนาวไม่หอดเกียร์ มันก็น้ำสไปซ์ตัวนี้ น่าจะไปตัวนี้
เอากระน้ำสไปหันตะหูจักบ่อันปอกนั่น
มันคือว่าเรา
ปอกหันหูจักบ่
ปอกเราปอกเจ้
แม่น
สร้างว่าเดี๋ยวไม่เคยพอจากเจียดิพี่น้องวัด <laughs> เราปอกคนนี้
เขาบอกว่ากินจะได้กับบ่เมาได้อีหลี
แม่นเตะ
อีหลี แม่นเลยล่ะ
เอาจัดมันกันน
ยังว่าแนว
เราปอกว่าสัน
ะ
แนวแสบเนาะ
ว่า
แนวแสบ
เรียกว่า กินดูตัวนี้แต่ว่าแน่แซ่บ
บ่แม่นดอกบ่เคยกิน
แม่นบ่เนาะเนาะสูตรเองเนาะสิบ่ขี้แตกบ่นึกหอมบักนาว
อันนี้บ่รับประกัน ของเสียมันต้องมีขี้แตกอยู่แล้วแหละเนาะ อ่ะครับ
น้ำลายน้ำลายแตกลัด เล็กน้อยก็แตกแซวๆอยู่ ลูกหลานที่ผู้ขี้ดื้อๆ มันสิบ่เปกเหล่านำบ่นะ
บ่ดูโอ้ยนั่น <laughs>
เอาคือมืออาชีพจ้ะ
เขาเอิ่นว่าพี่ประสบการณ์
โอ
มันเป็นมืออาชีพ
้
ทั้งเข้มแบบนี้
นึ่งบักนาวเทิงเกียร์
บ่รู้ว่าเข้มเกียร์หรือเข้มหยังมัน
เทิงเหล้าเทิงขี้มือเทิงน้ำสไปเอาลงไป
<laughs>
โอ้ เห็นบ่เนาะเนาะเอาลองเบิ่ง ตายก็ตายนำกันแล้ววะ
ยินต้องการตายแล้วกัน อ่าหนึ่งสองเอ้า
กึบกึบเลยแต่ กึบเลย
เป็กที่หนึ่งเออเอาบัน เนี่ยยาเสียมันเป็นตั้งสี่ละ
เปียกที่สอง โจกหนึ่งหูสันทองรองโจกสองหูสันทีลี
ไปแล้วนะทุกคน อุ้ยเป็นแนวนั้น เป็นแนวนี้
ห่วย เป็นจังสี่เนาะ
มันเริ่มแปลกแล้วนี่ทุกคน
แปลงร่างเหรอโอ้
มันเริ่มแปลกแล้ว
แน่นอนเว้ยสองเปียกเราพี่น้อง
สุดท้ายท้ายสุดนะคะ
ฮะ
สุดท้ายท้ายสุด
ยังเราเบิดจิ <laughs> โอ้ย เปียกที่สาม
ปุ๊ก
เดียงแต่วะ มันมาเป็นเน่าไหมเดี๋ยวขึ้นเลียงแต่
ไปได้ของแสบแบบนี้พ่อ
โอ้ เซ่อเซ่อ
สู้ๆไปนะสู้สู้ชีวิตมากเอ้ามัน บ่ได้ได้บัด
โอ้ยดีกี่แล้วมันต้องเปิดเพลงหน่อยเด้เนาะนั่งเขาบรรยากาศเด้เนาะ
เอ้า แสดงลำโพง
เออมีพวกว่าเปิดเดี๋ยวเปิดเพลงจักหน่อย เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลง
ทุกคนตอนนี้นะคะ พอแล้วก็ได้ เริ่มจะออกฤทธิ์แล้ว แล้วก็ยังไปหาลำโพงลำโพงมาเปิดเพลงนะคะแล้วสิยาวสู้ฟังบัดนี้เอาค่ะเบิ่งเด้อ มา
ฮะจะให้เดี๋ยวนี้ก็ได้กันเนาะ สักสามสี่ผลงานเพลงกันแล้วกันครับหลังจากนั้นมอบให้กับรถแห่ที่สาวนะครับผม เริ่มใจใจก็เจอไปห่างกันติดตาบนนักดาอายุอาไว้เป็นสาวสองหน้าตาท่าทางเร่เธอมีเสน่ห์เป็นน้องของเนื้อแค่ครอบครองก็ไม่น้องได้กันสู่ของเดิมเดิมคือไปให้น้องได้กันฉันสั่งใจสาเหตุใจน้องเดแล้วก็ลูกของอาพูดไปคงได้เหล็กละเอาไว้หน้าบ้านพวกมันลายดีไม่ห้ามมหาเสน่ห์ที่ต่อสาวเรียนบอกไม่ห้ามยิงชาวจากสาวนักเรียนรอโอ้น้อไอ้คือตอนจอจะละสาวไม่ห่างคนยาวคนแม่เอ้ยเคยมีแฟนก็ตามมาทุกคนดาเลยกินแล้วมากันคืนเคยแผ่วเคยปอนก็มองว่าเป็นตะขาวคนหายห่างใส่ไม่ก็พอฟังไม่ลองไอ้เซยแม่ห่างโดดไทย สบายใจก็คือบังเอิญก็พูดได้คุยโอ้เซยเซยไม่ชมมาถูกโอ้โหนี่น้องเดี๋ยวยังชุดเป็นแม่ห่างกับพอในห่างเอ้ยตะพอสุดการสูงมาพอได้ที่นี่น้องเลยนิยมนิยมนิยมนี่นิสานนิยมอยากได้อยากลดอยากลองอยากลองไปซื้อขนมไปห้างสาวตาคงไม่ได้เวลาแล้วเยอะตาถึงมีแรงที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาเล่เลยปัญหาบ่เป็นบ่มีปัญหายากเลย น้องเอ้ยรู้สาวแต่ห้างนางที่ดาวที่ดีที่เดินสดประกาศและพี่สิ่งที่พี่ต้องการขอเป็นช่องอีจ่อไอ้จ่อจ่อจ่อไอ้ที่จ่อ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 โดนใหญ่ก็แล้วคุณข้าวสารมันบ่พังที่สร้างมันบ่ห่างไม่พอได้รอที่อยากลงซีพีกับแม่ห่าง
<laughs> ก็เป็นตามที่เห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ ฉันปวดหัวมากนะ
ว่าเก่าไว้สุดลายทุก บอกตรงตรงบ่มีเนื้อมังลา กล้าจะเชียวคิดจะทำนานสิแก้ปัญหาจะได้ บอกผู้ใดว่าอยู่ในเฮือนนอก
ตามสบายค่ะ
ไอ้แบบส่องอยู่หลายที
ตามตามสบาย
บอสิบอสิขอต่อคนดีให้พี่ขอตอบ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 ได้บอกช้าช้าช้า ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ขอตอบได้บ่
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากติดตามทีมงานพวกเราด้วยนะคะ